สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพัลลาแพร Channel อีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ทุกคนหลังจากที่เราลงคลิปแกล้งไปเยอะแล้วนะคะ
หึ
วันนี้อะไร
แกล้งทำไมวันนี้จะลงคลิปอะไร
ก็วันนี้จะทำอาหารเปลี่ยนบ้าง
อ๋อวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำอีกอะวันเนี้ย
วันนี้ไงก็วันนี้มีเมนูมาม่าทะเลผัดพริกเผา
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาหาของเผ็ดเข้าบ้านอีกแล้ว
ไม่เผ็ดพริกเผาไม่เผ็ด
คืออะไรเนี่ยกลับมาจากเหนื่อยๆก็จะให้กินของเผ็ดแล้วเหรอ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกนะเชื่อเขาสิ
จริงเหรอเอาแล้วอย่างนี้ตอนนั้นแกเห็นไข่ไหมไข่เสียยูอะไม่รู้จะทำแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นเสียยู
จริงเอา
donate ไข่ให้เรามา5แผง
5 แผงนะคะทุกคน
เออก็เลยจะเอามาทำเมนูนี้ได้ไหม
ใช่เอามาใส่ไข่แล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะทุกคน
อยากกินไข่ด้วย โหเอาให้คุ้มนะเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
เสี่ยยูไม่ต้องเสียใจนะคะ เราใช้ไข่ของเสี่ยยูให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ พี่ก็มีเกมดีๆของ Line @88AG มาแนะนำทุกคนนะคะ นี่นะคะทุกคน เกมนี้มีชื่อเกมว่าเกมเวทวูดูงูดูอะไรดูดูวูดูนั่นแหละเกมนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ทุกคนกด spin 1 spin หรือว่า10 spin ก็ได้ก็สำหรับรอบนี้นะคะ พี่กดมา10 spin นะคะ ทุกคน
ได้เยอะเลยไหมเนี่ย
ได้เยอะมาก
เฮ้ยช่วงนี้ได้ข่าวว่ากำลังบั๊กเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มันกำลัง bug
ของไลน์แอดอะไรอะตัวเอง
ของ Line @88AG นะคะนี่ทุกคนดูทุกคนดูนะเดี๋ยวมันจะมีโบนัสแตกนะคะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดิ เฮ้ย88 AG แม่งบั๊กขนาดนี้เหรอโอ้โห
ใช่ มันแตกง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน
ใช่เหรอโอ้โหดูจะแตกเท่าไหร่ดูดิ
เดี๋ยวดูนะ ดู ให้ดูว่าแตกเท่าไหร่
โอ้โหแตกไม่หยุดเลยแล้วอย่างนี้มีโปรโมชั่นไหมอะถ้าตามแกไปเนี่ย
ได้เยอะ มีซีก็สำหรับใครนะคะ ที่บอกแอดมินนะคะ ว่าตามมาจากช่องพี่แพรนะคะ ทุกคนก็จะได้รับโบนัสพิเศษไปเลยนะคะ 20% แต่ถ้าใครเคยสมัครแล้วจากช่องเฟรมนะทุกคน
โอ้โหแต่อะไร
แล้วก็บอกอีกนะว่ามาจากช่องของพี่เฟรมด้วยทุกคนก็จะรับไปเลย 20% ค่ะทุกคน
โอ้โห
เยอะมาก
เยอะมากเลยอะอะไร
คุ้มสุดๆ ทุกคนอย่าลืม add ไปนะคะ @88AG ขั้นตอนในการทำนะคะ ทุกคนอันดับแรกเลยนะคะ เรานำ ทะเลนะคะ ลงไปผัดให้มันสุกเลยนะคะ ทุกคน
โอ้โห
นี่
อือหือ น่ากินมากเลยอะตัวเอง
ใช่
แต่ทำไมมันน่า
แต่กุ้งเยอะมากเลยอะ
ใช่เหรอเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราทำเผื่อไปแล้วอันเนี้ยคือเวลาเราจะทำอะไรหรือว่าอะไรแล้วแต่บอกคนดูไปด้วยนะว่าเราทำแล้วคือแบบลองก่อนว่าอร่อยไหมถ้าอร่อยเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำเพิ่มบางคนบอกว่าทำนิดเดียว
ทำไม ว่า ใช่ ทำนิดเดียว
คือแบบว่าคือเขาก็แดกอิ่มกันอะกินทีนึงก็อิ่มแล้วอะ
คือหลังกล้องอ่ะเราก็มาทำกินเพิ่มทีหลังอีกนะคะทุกคนหลังจากปิดกล้องมาแล้วนี่นะคะทุกคนนี่ผัดจนเครื่องทะเลสุกเลยนะคะ
เออ
นี่แล้วจากนั้นเราก็ใส่พริกเผาลงไป2 ช้อนนะคะ นี่
หุยสองช้อนพอเหรอ
อ๋อเยอะนะนี่แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ นี่จนมันเข้ากันโอ้ยหอมพริกเผามากเลย
อืม
โอ้
โห
หอมไหมอ้วน
หอมดิมันน่าจะเผ็ดน่าดูน่าจะแซ่บอ่ะอืม
น่าจะอร่อยอยู่นะเนี่ยทุกคนดูสิพอมันเข้ากันแล้วนะคะ
เออ
เราก็จะนำไข่ไก่นะคะ มาใส่ทั้งหมด3 ฟองนะคะ ใส่ลงไปเลย
อืม เอาเลยใส่เลยนี่เสียยู
อุ้ย
ผมเอาไข่พี่มากินแล้ว พี่ดูเลยเสีย อืม เอาแล้วทำไมต้องใส่แค่สามฟองใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้แต่เขาจะใส่แค่3 ฟองไง
อ๋อ
พอดีพอดีนี่ทุกคน
นี่
ดูดิมันน่ากินมาก นี่นะคะ
เราไม่คนแรงๆอ่ะ
เดี๋ยวสิให้ไข่ขาวมันขาวๆแล้วเราก็ คนคนคนตีไข่แดงเลยนี่ นี่ ยังไง อุ๊ย หอมมาก ลุ้นว่ะนี่นะคะคนพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลยนี่โอ้
โห เส้นทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
เส้นมัน จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงด้วย ซอสฝาเขียวนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนใส่ไป2ช้อนเลย
มันเยอะไข่เถอะ
จะได้ มันเยอะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ผัดมาม่าแม่
เฮ้ยเปอร์โย
หอมจังเลยอ่ะ
เปอร์โยทำไรลูก
ทำอะไร
นี่ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เครื่องมาม่าลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่จัดจานเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ คือลืมบอกทุกคนนะคะว่าเราอย่าลืมใส่ใบโหระพาเลยนะคะขั้นตอน
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อลืมเหรอไหนดูดิโอ้โห
ลืมบอก นี่
น่ากิน
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เอาเลยให้คนแรกให้แม่กับพี่แพทกินก่อนเลย
โอ้ใกล้ๆนะคะ
นี่ ใช่ใกล้ๆเลย
พี่แพท
ชิมหน่อยแม่มาแม่
โอ้โห
อ๋อ
ใหญ่กินไหม
เออ
เรียวไม่ต้องมอง
ใส่กุ้งเลยเหรอ
เอาไหมกินกุ้งก็ได้เหรอ
มาม่าทะเลเหรอ มาม่าทะเล
มาม่าทะเลผัดพริกเผา
เย้
ขอชิมกุ้งเลยนะ
ชิมเลยชิมเลย
เปโยมอง
แล้วอย่าลืมกินไข่เสียยูด้วยนะ ซื้อมาเดี๋ยวเสียดายไม่ได้ซื้อมาเขาให้มา
ไข่อะไรนะ
ไข่เสียยูเสียยู
ไข่เสียยู
ใช่
โอ้มาไกล <laughs> มันเหมือนไข่บ้านเราไหมเนี่ย
ไข่เขาคัดสรรมาอย่างดี
เหรอ
เออประโยชน์ถามอร่อยไหม
ไข่เสียยูก็เป็น
มันเหมือนมาม่าผัดขี้เมาเลยอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยแต่มันคนละอย่างกันนะ
แต่มันหอมหอมใบโหระพามั้งเลย
โอ้ยพี่แบงค์มาชิมซิพี่ตัวเองไปเอาช้อนอีกไปแพ้มันเป็นไงแม่
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยมเลยเหรอ อร่อยเหรอพี่แพทอ่ะ
อร่อยอร่อย แพทอย่ากินหมดจานนะคนอื่นน้อย
เอาโคตรใหญ่เลยไอเกมมากินดิเกม
เปิดร้านเปิดร้าน
เปิดร้านเลย
ตามเปอร์โย
นี่ไงมากินดินะ
นี่ไข่เสียยู
เฮ้ยเกมมากินดิ กินมาม่าผัดขี้เมา
เขาขอกินก่อนนะเว้ย
กินก่อนเลยเฮ้ยไม่ใช่มาม่าผัดขี้เมาเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวลืมเลย
ผัดพริกเผา
เออมาม่าผัดพริกเผา
มันเหมือนผัดขี้เมาเลย
ไม่ไข่เยอะจัง
เอ้าก็ไข่เสียยูไงเสียยูให้มา ก็ต้องกินหน่อย ฟาร์มสรุปพี่แบงค์สรุปมันคือไข่ไก่หรือไก่ไข่
ไก่ไข่มันเป็น มึงกินไก่ไข่แล้วมึงกินไข่ไก่
ไข่ไก่ แต่ว่า
คือ
ไก่ไข่
ไข่
มันก็แล้วแต่คนจะเรียกอ่ะ
<laughs>
นี่ต้องกินกับชีสด้วย
ใช่เหรอ
เกม
ไอเกมมึงอารมณ์ไหนเนี่ย
ไม่เอานะไม่ลูกนะ
สรรหา
โอ้โหเหี้ยเอ้ยมึงก็หาทำเนาะ
เย็นไหมเย็นจัง
มัน
มาก
มันมากเลยเหรอ
อร่อย
เอาดิพี่แบงค์เกมมากินดิ
มันไม่ยอมกิน
ฮะ
โอ้โหกินไข่อะ
เราจะกินไม่ได้เหรอตายแล้วเอาพี่แบงค์ชิมก่อน ไข่ไม่ได้ต้มเยอะเลย มาพี่แบงค์มาชิมเร็ว
เกม
ไอเกมมึง เกม
เกม
ไปเลย
เอาเดี๋ยวเอาให้พี่แบงค์กินดิพี่แบงค์ลองกิน
พี่แบงค์
กินสุดเดียวกับไอเกมดิพี่แบงค์แม่งใส่ชีสด้วยไอ้เหี้ย
ชีสกู
ไม่รู้แล้ว
ลองชิมดิลองชิมดิมันจะอร่อยมากแค่ไหนจ้าพี่ชาย
ไข่ไปไหนหมดนะ
อุ้ยไข่โดนโซยหมดแล้ว
ต้องเพิ่มไข่เฮ้ยอย่ามองไปที่ผม
ไอเกมโซยหรือเปล่าไอเกมโซยหรือเปล่า
เพิ่งกินไปครึ่งฟองเอง
เป็นไงบ้างพี่
แดกไม่ได้เลยใครทำ
เอ้าจริงเหรอ
ทำไม
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ ตายแล้ว
อร่อยออก
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้เมนูไม่อร่อยว่ะ
มันแบบว่ามันรสชาติมันแบบว่ามันแบบว่า
มันก็กินได้นะ
แบบ
ขาดรสชาติป่ะ
แปลกๆอ่ะ
มันแปลกๆด้วย
แปลกยังไงวะมันมีพริกเผา
เหรอ
เออใส่พริกเผาไป
เออมันเป็นแปลกๆอ่ะ
อันนี้ขนาดแปลกๆกันเนี่ย แต่ละคน
แปลก
สรุปบอกแปลกๆพี่แบงค์
แปลก
เอา
ขี้แตกได้เหี้ยโอ้ย
เออใส่ชีสแล้วน่าจะอร่อย
เป็นไงบ้าง
ไม่อร่อยเกมกินได้ไงวะ
เออเกมมึงแดกได้ไงวะ
มันชีสคนละอันกันไอ้เหี้ย
อร่อย
อันนี้มันเป็นมายองเนสนะอ้วน
ทุกคน
อร่อยมากอะ
ทะเลที่ไหนอะทำไมกุ้งตัวน้อยจัง
กุ้งหดหมดแล้ว
กุ้งมันโหดไอ้เหี้ยโอ้ยจะบอกเลยอร่อยมากทุกคน
หมาอยากได้กุ้งแบบ อยากได้กุ้งแบบเอกคเนกอะครับผม
เออเอกเนกอร่อยมากวันนั้นไปลืมโพสต์คือบอกเลยใครแบบว่า ถ้าอยากได้กุ้งตัวโตนะครับ กุ้งเท่าฝ่ามือนะ
ตัวเดียว1 โลอะ
ต้องกุ้งกับพิชาติฟาร์มไก่
เฮ้ย
กุ้งเอกเนกไก่ฟาร์ม
เฮ้ย
เอกเนก8 ริ้ว
เออถูกแล้ว โอเค ทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แพรด้วยแล้วก็วันนี้นะครับพี่แพรเราไปเล่นเกมมาที่เล่นได้ตังค์มาทำอาหารเนี่ยของไลน์แอด88 AG
เฮ็ด
ไปหากันเล่นด้วย